ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
วันนี้เราอยู่กับเจ้า X Series คันสูงครับ กับ Isuzu X Series Hi-Lander ตัวนี้เครื่องยนต์ 1.9 ครับ เราจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปที่ไหน ตามติดไปกับผมเลยครับ สำหรับเจ้า X Series ยกสูงคันนี้ครับ เครื่องยนต์และระบบส่งกำลังต้องบอกว่าปลดปล่อยพลังเต็มแม็กทะลุทุกขีดจำกัด ด้วยขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 DDI Blue Power รหัส RZ4ETC ครับ มีกำลังอยู่ที่ 150 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร ถึงแรงม้ากับแรงบิดเท่านี้ครับ แต่จะทำให้เจ้า X Series คันนี้ออกตัวเร็วเร่งแซงทันใจ และยังเป็นที่สุดของการประหยัดน้ำมันทำงานควบคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด พร้อมโหมดขับขี่แบบสปอร์ต Lineartronic ครับ และ Sequential Paddle Shift ที่พวงมาลัย มีระบบดูองศาครับปีนไต่และทิศทางการเลี้ยวเลยให้ลุยได้อย่างมั่นใจบนทุกองศาความลาดเอียงที่แสดงผลทั้ง 2 จอ สมรรถนะขนาดนี้ครับก็แรงทะลุวดไปเลยสำหรับราคาค่าตัวของ X Series Hi-Lander ครับอยู่ที่ 859,000 บาท เราขับเจ้าปิกอัพยกสูงคันนี้ไปในเมืองเพื่อดูความคล่องตัวของเขากันครับเราเดินทางมายังฝั่งธนบุรีจุดหมายของเราอยู่ที่วัดนาคปกสำหรับวัดนี้ครับมีอายุเก่าแก่เกือบ300 ปีแต่เดิมชาวบ้านเรียกกันว่าวัดปกเนื่องจากตั้งอยู่กลางสวนป่าที่ปกคลุมสันนิษฐานการสร้างวัดว่าประชาชนชาวชุมชนเนี่ยร่วมกันสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศราวปีพุทธศักราช 2291 หรือก่อนการเสียกรุงอยุธยาครั้งที่ 2 เพียง 19 ปีจนสมัยรัชกาลที่ 3 ครับเจ้าสัวพุกเนี่ยและภรรยาที่เป็นคนไทยครับได้มีศรัทธาเข้ามาบูรณะปฏิสังขรณ์การมาไหว้พระที่วัดนาคปกครับเราจะเริ่มจากการไปสักการะรูปปั้นหลวงปู่ชูคงชูนามอดีตเจ้าอาวาสวัดนาคปกเกจิอาจารย์ชื่อดังณมณฑปบริเวณหน้าวัดและเข้าไหว้พระนาคปกในวิหารถือได้ว่าเป็นพระนาคปกแห่งเดียวที่องค์พระพุทธรูปเป็นปางมารวิชัยโดยทั่วไปครับจะเป็นพระพุทธรูปปางนั่งสมาธิและถือได้ว่าเป็นพระนาคปกที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครจากนั้นก็ไปลอดโบสถ์โบราณศรีอยุธยาครับเพื่อล้างอาถรรพ์ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตรวมถึงเสริมความเป็นสิริมงคลบารมีแคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บพบเจอแต่ความโชคดีในด้านต่างๆโดยเชื่อกันว่าครับเมื่อผ่านเข้าสู่ประตูอุโบสถหลวงพ่อเจ้าสัวเนี่ยจะพบเจอกับสิ่งเหล่านี้ครับมีอายุยืนยาวมีความร่ำรวยการงานเจริญรุ่งเรืองมีสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีสุขมีเพื่อนดีครอบครัวอบอุ่นอยู่ในศีลธรรมเมื่อถึงคราวตายจากไปอย่างมีความสุขสู่ภพภูมิสวรรค์จากนั้นไปไหว้หลวงพ่อเจ้าสัวพระพุทธรูปโลหะสำริดปางมารวิชัยมีพระพักตร์และสัดส่วนงดงามยิ่งต้องบอกครับวัดนาคปกเนี้ยสายบุญสายมูเข้าวัดมาเพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตและเสริมสิริมงคลกันอย่างไม่ขาดสาย
ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
Max Neutron Racer Max Speed.
All New Mitsubishi Triton Black Edition จำนวนจำกัดที่โชว์รูมทั่วประเทศ
ออกไปพบความสุขบนเส้นทางใหม่ ทำทุกโมเมนต์ให้มีความหมายไปด้วยกัน นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda CX-5 ใหม่
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak 2.2 และ 3.0 DDI Max Force Mu X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda CX-5 ใหม่ Togetherness Redefined.
รัฐบาลไทย โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา แถลงข่าวใหญ่ต้อนรับศึกกรังปรีเบอร์หนึ่งของโลก ยิ่งใหญ่ไปกับการเป็นสนามเปิดฤดูกาล MotoGP ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ สนามที่ 1 ของฤดูกาล รายการ PT Grand Prix of Thailand 2025 ครั้งแรกในไทย และครั้งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในรอบ 25 ปี กับ 3 กิจกรรมสุดพิเศษ ที่น่าตื่นตาตื่นใจ ที่ทั่วโลกเฝ้ารอ คณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขัน ยืนยันพร้อมเสิร์ฟประสบการณ์มอเตอร์สปอร์ตเฟสติวัลชั้นพรีเมียม โดยเสน่ห์วิถีไทยครองใจคนทั่วโลก ร่วมเชียร์นักบิดไทยคนแรกในรุ่น MotoGP ก้องสมเกียรติจันทราอย่างเต็มภาคภูมิ ถ่ายทอดสดกว่า 200 ประเทศ สู่ผู้ชม 800 ล้านคนทั่วโลก หลังเปิดจำหน่ายบัตรที่นั่งแกรนด์สแตนด์กว่า 10,000 ที่นั่ง ทุบสถิติโซเอาด้วยเวลา 2.55 นาที ขณะที่สแตนด์อื่นๆ มียอดจองอย่างรวดเร็วกว่าทุกปี คาดกระแสดีเต็มทุกที่นั่งแน่นอน
ปีนี้เป็นปีที่ 2 นะครับ ที่เราได้รับเป็น title sponsor นะครับของ MotoGP ประเทศไทยนะครับเป็น PT Grand Prix of Thailand นะครับ แล้วก็ในปีนี้ปีที่ 2 นะครับ เรามี เรียกว่าสิทธิพิเศษนะครับ วันนี้ถ้ามีบัตรตัว Max Card Plus สีแดงนะครับ ก็จะได้ในส่วนลด 25% ในการซื้อบัตรนะครับ ถ้าเป็น PT Max Card บัตรสีเขียวได้รับส่วนลด 20% นะครับ และนอกจากนี้นะครับในปีนี้เราได้มีนะครับโปรแกรมลดแลกแจกช็อปนะครับจากบริษัทในเครือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PT Magnetron ไม่ว่าจะเป็นตัว Subway นะครับตัว Max Mart ตัวพันไทยนะครับพันไทย Coffee แล้วก็ตัวของในเรื่องของ Coffee World นะครับมีพาทัวร์ด้วยนะครับ ก็อันนี้คือสิ่งที่เราจะมาทำให้เกิดความสนุกสนานนะครับให้กับผู้ชมแล้วก็ทาง ชาวมอเตอร์สปอร์ตด้วยนะครับ และนอกจากนี้เรายังมี จำหน่ายสินค้าลิขสิทธิ์นะครับ ที่จะมีหลายรายการเลยนะครับ เพื่อมาเซิร์ฟให้กับคนที่มาชมงานกับเซิร์ฟให้กับชาวมอเตอร์สปอร์ตทุกท่านครับ
พร้อมแถลงเปิดฤดูกาล season premiere ที่วันแบงคอกกรุงเทพโดยดอนน่าสปอร์ตวันที่ 9 กุมภาพันธ์ ต่อด้วย Pre-Season Test วันที่ 12 ถึง 13 กุมภาพันธ์ และ Main Race วันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึง 2 มีนาคม 2568 ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ โดยปีนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพปีที่ 6 ราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมกีฬา รวมกับบริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน โดยคุณอโนไทยเอี่ยมลำเนา ประธานเจ้าหน้าที่สายการผลิต ร่วมกันต้อนรับ พร้อมจัดงาน Enzo Meet the Press ให้กับ Enzo ธารวณิชกุล สุภาวีระ นักแข่งฟอร์มูล่า 4 ดาวรุ่งไทยแท้อนาคตไกล โดยพบปะพี่ๆสื่อมวลชน แบบ exclusive อัปเดตผลงาน หลังเซ็นสัญญาเข้าร่วมโครงการ Red Bull Junior Team ในปี 2022 ที่ผ่านมา และปัจจุบันเป็นนักแข่งฟอร์มูล่า 4 ในสังกัดแคมโปสเรซซิ่งทีมดังจากประเทศสเปน โดยในฤดูกาล 2024 เขาลงแข่งขันในรายการ Spanish F4 Championship และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดทั้งปี พร้อมเดินหน้าสู่เป้าหมายในเวทีฟอร์มูล่าวันซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของเอนโซ โดยภายในงานได้รับเกียรติจากนายพุทธิรัตน์รัตนกุลเสรีเรืองฤทธิ์นายกราชยานยนต์สมาคม ให้การต้อนรับและมอบบัตรใบขับแข่งของทางราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทย ให้แก่เอนโซเพื่อใช้ในการแข่งขันในฤดูกาล 2025 ที่กำลังจะมาถึง ด้านคุณอโนไทยเอี่ยมลำเนา ประธานเจ้าหน้าที่สายการผลิตบริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน กล่าวชื่นชมผลงาน และความมุ่งมั่นที่ยอดเยี่ยมของเอนโซพร้อมเชิญชวนให้สื่อมวลชน ร่วมกันเป็นแรงใจ ติดตามผลงาน และสนับสนุนนักแข่งอนาคตไกลสัญชาติไทยแท้ ในการก้าวสู่การเป็นนักแข่งฟอร์มูล่าวันเป้าหมายระดับโลก ณ ห้องประชุมราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมา มาเซราติได้เชิญชวนผู้ที่ชื่นชอบและลูกค้าที่หลงใหลมากที่สุดมาร่วมรำลึกถึงประวัติศาสตร์ 110 ปีด้วยกิจกรรมและงานมากมายทั่วโลกตั้งแต่การเปิดตัวแบบ Exclusive นิทรรศการที่น่าหลงใหลไปจนถึงประสบการณ์การขับขี่ที่น่าตื่นเต้นทั้งในสนามและบนถนนมาเซราติได้นำประวัติศาสตร์อันน่าจดจำมาสู่ชีวิตแสดงให้เห็นถึงมรดกแห่งสมรรถนะและนวัตกรรมที่ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับอนาคตของแบรนด์พร้อมเป็นโอกาสอันเหมาะสมในการเปิดตัวยนตกรรมรุ่นล่าสุด Maserati GT2 Stradale และ Maserati Gran Turismo รุ่นพิเศษ 110 Anniversario Maserati GT2 Stradale เป็นเสมือนบทเพลงสรรเสริญความสปอร์ตสุดพิเศษ ผลลัพธ์จากความร่วมมือทางเทคนิคและการออกแบบระหว่าง Maserati GT2 ซึ่งเป็นผลงานชิ้นเอกด้านสมรรถนะที่สร้างขึ้นเพื่อการกลับมาแข่งรถ GT และ Maserati MC20 โดย Maserati Gran Turismo 110 Anniversario ผลิตจำกัด 110 คัน เท่ากับอายุของค่ายตีศูนย์เป็นตัวแทนที่แสดงถึงการเชื่อมต่อระหว่างอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ภารกิจของ Maserati คือการกำหนดอนาคตแห่งการขับเคลื่อนระดับ luxury เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ค่ายตีศูนย์ปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องตลอด 110 ปี ซึ่งสามารถสัมผัสได้ในยนตกรรม Maserati ทุกรุ่น เพื่อก้าวไปสู่อนาคตและนำเสนอความหรูหราสไตล์อิตาเลียนไปทั่วโลก การแข่งขัน Honda LPGA Thailand 2025 National Qualify ณ สนามคันทรีคลับ Rolling Hill พัทยา จังหวัดชลบุรี ระหว่างวันที่ 7-8 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา ฝ้ายพิมพิสารับรอง นักกอล์ฟสมัครเล่นทีมชาติไทย วัย 18 ปี จากกรุงเทพมหานคร สามารถคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จ พร้อมรับสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขัน Honda LPGA Thailand 2025 สำหรับในรอบคัดเลือกนี้ จากผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 88 คน ซึ่งเป็นจำนวนสูงสุดนับตั้งแต่เริ่มจัดการแข่งขัน พิมพิสาทำผลงานยอดเยี่ยมกอรวม 6 อันเดอร์พาร์ทิ้งอันดับ 2 สลันพรเกศสุวรรณที่ทำสกอร์เข้ามา 4 อันเดอร์พาร์ฝ้ายพิมพิสาคว้าแชมป์ฉลองวันเกิดอายุครบ 18 ปี ในวันที่ 9 มกราคม พร้อมกล่าวถึงความรู้สึกในการแข่งขันครั้งนี้ว่า ภูมิใจและดีใจมาก ตนเองได้ลงแข่ง Honda LPGA Thailand National Qualify มาแล้ว 2 ครั้งทำให้รู้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น และยังย้ำด้วยความมุ่งมั่นว่าจะตั้งใจทำผลงานให้ดีที่สุดในการแข่งขันกับนักกอล์ฟชั้นนำของโลก การแข่งขัน Honda LPGA Thailand 2025 โดยการแข่งขันจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2568 ณ สยามคันทรีคลับโอคอร์สพัทยา จังหวัดชลบุรี ซูซูกิเปิดแคมเปญพิเศษ รับตลาดต้นปี Suzuki Ertiga Super Flash Deal นายทาดาโอมิซูซูกิ ประธานกรรมการบริหาร บริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดกล่าวว่าซูซูกิเตรียมพร้อมในการรุกตลาดรถยนต์ปี 2568 อย่างเข้มข้น เพื่อให้ลูกค้าเข้าถึงสินค้าได้อย่างกว้างขวาง ในราคาที่เหมาะสม ภายใต้แคมเปญ Suzuki Worry Free ซึ่งเป็นแผนการดำเนินธุรกิจรูปแบบใหม่ ที่เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีที่ผ่านมา และได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี คุณวัลลภ ตีฤกษ์งาม รองประธานกรรมการบริหาร บริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดเปิดเผยว่า ในโอกาสนี้เพื่อเป็นการตอบรับต่อความไว้วางใจของลูกค้า รวมถึงเป็นการกระตุ้นตลาดที่กำลังแข่งขันอย่างรุนแรงในช่วงต้นปีซูซูกิจึงจัดเตรียมแคมเปญ Suzuki Ertiga Super Flash Deal โดยแคมเปญจะมาพร้อมกับการมอบราคาสุดพิเศษ ให้แก่ลูกค้าที่จองและรับรถยนต์ Suzuki Ertiga Hybrid ตั้งแต่วันที่ 6 มกราคม 2568 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 หรือจนกว่าสินค้าจะหมดด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 555,000 บาท
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ 2.2 DDI Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak 2.2 DDI Max Force
ออกไปพบความสุขบนเส้นทางใหม่ ทำทุกโมเมนต์ให้มีความหมายไปด้วยกัน นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda CX-5 ใหม่
All New Mitsubishi Triton Black Edition จำนวนจำกัดที่โชว์รูมทั่วประเทศ
ความแกร่งคือการลุยในทางที่ไม่มีใครกล้า คือความพร้อมทำเพื่อคนอื่น คือความทุ่มเททำความฝันให้เป็นจริง ใหม่ Ford Ranger ราคาพิเศษ 799,000 บาท ถึง 31 มีนาคมนี้
All New MG3 Hybrid Plus Plus อัตราเร่ง ขับสนุกได้ feel รถ EV Plus ประหยัดน้ำมัน ขับได้สุดไกล Plus มาครบ พบกันที่โชว์รูม MG ทั่วประเทศ
ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
New Mitsubishi Xpander Cross. Mitsubishi Motors.
วันนี้เราพามาสัมผัสกับความดุดันในมิติใหม่ครับ ที่ประสานความโฉบเฉี่ยวในคลาส compact หล่อเหลาเอาการกันเลยทีเดียวครับ กับคันนี้ BMW 220i Gran Coupe M Sport สมรรถนะของเขาภายในภายนอกจะเป็นอย่างไร ต้องบอกว่าท่านผู้ชมอย่าพลาดครับคันนี้ สำหรับการออกแบบภายนอกและภายในของ BMW 220i Gran Coupe ครับ ตัวนี้ต้องบอกว่ามาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว เพื่อให้รูปลักษณ์ที่ดูดุดัน แฝงความคล่องตัวปราดเปรียวเหนือระดับโดดเด่นด้วยกระจังหน้าไตคู่ ไฟหน้าและไฟหลังเป็นแบบ LED ครับ ประตูไร้กรอบต้องบอกว่าเท่สุดๆสำหรับห้องโดยสารผสานความหล่อแรงกระชากใจ และความมีระดับได้อย่างลงตัว มีจอแสดงผลขนาด 10.25 นิ้วครับ ทั้ง 2 จอ พร้อม Live Cockpit Professional ระบบช่วยเหลือต้องบอกว่าจัดเต็มมาเลยทีเดียวสำหรับ 220i คันนี้ เครื่องยนต์ที่ให้มาครับ เบนซิน 2.0 ลิตรครับ 1,998 ซีซี ให้กำลังถึง 192 แรงม้าครับ แรงบิดอยู่ที่ 280 นิวตันเมตรนะฮะ อัตราสิ้นเปลืองของเขาขนาดเครื่องยนต์คันนี้ 15.4 กิโลเมตรต่อลิตรครับ 0 ถึง 100 เนี่ย การันตีจากค่ายใบพัดเขาที่ 7.1 วินาที แต่ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วครับ กับค่ายนี้ความแรงความมันครับ เพราะจะหล่อเหลาเอาการกับตัว body รถด้วย การควบคุมพวงมาลัยถือว่าแม่นยำฮะช่วงล่างหนึบโค้งเนียนต้องบอกว่าจับคู่ไปด้วยกันยิ่งดีครับ เครื่องยนต์ครับทำงานควบคู่กับเกียร์ของ BMW เป็นเกียร์ Steptronic 8 จังหวะครับ การ smooth ต่อเนื่องของเกียร์ในอัตราเหยียบการเปลี่ยนเกียร์ของเขาถือว่าใช้ได้เลย ยังมี manual ให้เล่นด้วยนะครับที่คันเกียร์นี้ถึงจะไม่มี Paddle Shift ก็ตาม ต้องบอกว่า BMW 220i Gran Coupe M Sport คันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นของเขาเนี่ยที่ Millennium Auto Group ครับอยู่ที่ 1,790,000 บาท ราคานี้ครับรวม BSI 3 ปีครับ แต่ถ้าเป็น 5 ปีเนี่ยจะอยู่ที่ 1,890,000 บาท ถ้าคุณผู้ชมสนใจครับสำหรับ BMW นะมินิหรือ BMW มาตลาดที่เป็นรถจักรยานยนต์ครับ ก็ไปได้ที่โชว์รูมของ Millennium ทั้ง 10 สาขาครับ 6 สาขาในกรุงเทพ และอีก 4 สาขาในต่างจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ต หาดใหญ่ สุราษฎร์ และอุบลราชธานีครับ สนใจก็ไปลองที่โชว์รูม Millennium Auto Group กันดูครับ